วิธีฝึกตัวเองให้เป็นคนคิดบวกมองโลกในแง่ดีเพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคต การใช้ชีวิตในแต่ละวันเราต้องเผชิญกับสิ่งที่สามารถบั่นทอนสุขภาพของเราได้มากมาย ไม่ว่าจะเหตุการณ์ในระดับประเทศ วิกฤตระดับโลก หรือเรื่องเครียดจากงาน จากการเรียน ยิ่งหากคุณชอบมองโลกในแง่ร้ายด้วยแล้ว ก็มีแต่จะยิ่งทำให้สภาพจิตใจและร่างกายของเราแย่ลง และอาจส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการทำงาน การเรียน และความสัมพันธ์ต่างๆ ในชีวิตอีกด้วย วันนี้ Hello คุณหมอ อยากชวนทุกคนมาสร้างเกราะป้องกันความคิดร้ายๆ ด้วยการฝึกตัวเองให้เป็นคนคิดบวก มองโลกในแง่ดี คุณจะได้มีสุขภาพที่ดี รวมทั้งยังกระตุ้น EQ IQ ให้กระฉูดอีกด้วย วิธีฝึกตัวเองให้เป็นคนคิดบวก มองโลกในแง่ดี 1. ยิ้มแย้มร่าเริงแจ่มใส หัวเราะให้บ่อยเข้าไว้ งานศึกษาวิจัยหลายชิ้นเผยว่า การหัวเราะสามารถช่วยลดอาการวิตกกังวล และอาการซึมเศร้า ช่วยคลายเครียด ทั้งยังช่วยพัฒนาทักษะในการจัดการปัญหา พัฒนาอารมณ์ และทำให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นด้วย 2. รู้จักขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัว ความรู้สึกขอบคุณเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนควรมี เมื่อเราตระหนักรู้ในคุณค่าของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เราก็จะรู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณกับสิ่งนั้นๆ เช่น รู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของพ่อแม่ที่เลี้ยงดูมาจนเติบโต รู้สึกขอบคุณคนที่ลุกให้นั่งบนรถเมล์ รู้สึกขอบคุณธรรมชาติที่ช่วยให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเผยว่าความรู้สึกขอบคุณนี้จะช่วยลดความเครียด ช่วยให้เรานับถือตัวเอง หรือเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ทั้งยังช่วยให้คุณรับมือกับช่วงเวลายากลำบากได้อีกด้วย 3. โฟกัสสิ่งดีๆจะได้คิดบวก ชีวิตคนเราย่อมต้องมีอุปสรรคและขวากหนามต่างๆ เป็นเรื่องธรรมดา และหากคุณต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ยากลำบาก สิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำให้ได้ก็คือ มองหาสิ่งดีๆในความยากลำบากนั้นให้เจอ ไม่ว่ามันจะเล็กจิ๋วแค่ไหนก็ตาม ในบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าสถานการณ์นั้นช่างมืดมนเหลือเกิน การมองหาสิ่งที่ดีแทบจะเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร แต่เชื่อเถอะค่ะว่าหากคุณไม่ถอดใจเสียก่อน คุณต้องเจอแง่ดีๆของเหตุการณ์นั้นแน่ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณนัดเพื่อนไปเที่ยวแล้ว เพื่อนดันยกเลิกนัดกระทันหัน ก็ให้คิดเสียว่าคุณจะได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง ได้ทำกิจกรรมที่คุณรัก จะดูหนังฟังเพลงหรือนอนอ่านหนังสือให้หนำใจก็ทำได้ 4. ใช้เวลากับคนคิดบวกมองโลกในแง่ดี ทัศนคติเชิงลบและทัศนคติเชิงบวก เป็นสิ่งที่แพร่กระจายและซึมซับกันได้ง่ายมาก หากไม่เชื่อคุณลองสังเกตดูก็ได้ว่า เวลามีใครคนใดคนหนึ่งในออฟฟิศอารมณ์เสีย หรือโมโห ก็มักจะทำให้คนอื่นๆบริเวณเดียวกันเครียดและกดดันรู้สึกแย่ไปด้วย หรือที่เราชอบเรียกกันว่าบรรยากาศมาคุกนั่นเอง ฉะนั้นหากคุณไม่อยากกลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย ก็ควรใช้เวลากับคนมองโลกในแง่ดี คนคิดบวก เพราะทัศนคติของเขาจะทำให้มองโลกในแง่บวกไปด้วย อีกทั้งผลงานวิจัยยังระบุว่า คนคิดบวกจะช่วยให้คุณรู้จักเห็นคุณค่าในตัวเอง และช่วยเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆด้วย และ 5 ฝึกพูดสิ่งที่ดีกับตัวเอง คนเรามักชอบกดดันตัวเองและดูถูกตัวเอง เมื่อคุณทำอย่างนั้นนานๆ อาจทำให้คุณกลายเป็นคนที่จมอยู่กับความคิดแย่ๆ จนมองไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เอาแต่มองตัวเองในแง่ร้าย และในเมื่อกับตัวเองคุณยังคิดแบบนั้น การจะทำให้คุณมองโลกในแง่ดี รู้จักคิดบวก ก็คงเป็นไปได้ยาก ฉะนั้นเพื่อกำจัดความคิดร้ายๆต่อตัวคุณเองทิ้งไป คุณต้องฝึกพูดสิ่งที่ดีกับตัวเอง ด้วยการพูดกับตัวเองดังๆ เพื่อย้ำเตือนตัวเองให้รู้ว่าคุณเองก็มีคุณค่าไม่แพ้ใคร เช่น เก่งมาก วันนี้ทำได้ดีมาก และหากทำอะไรผิดพลาด ก็ไม่ควรตอกย้ำให้ตัวเองรู้สึกยิ่งแย่ แต่ควรปลอบประโลมจิตใจตัวเองด้วยคำพูดดีๆ เช่น วันนี้ทำพลาดไปหลายอย่างเลย แต่ไม่เป็นไร คราวหน้าค่อยแก้ตัวใหม่ก็ได้ เอาละค่ะ สำหรับวิธีการฝึกตัวเองให้เป็นคนคิดบวก มองโลกในแง่ดี ก็ลองนำไปปรับใช้กันดู Hello Khunmor ไม่ได้ให้คำปรึกษาด้านการแพทย์ การวินิจฉัยโรค และการรักษาโรคแต่อย่างใด สำหรับใครมีคำถามหรือว่ามีวิธีการฝึกตัวเองให้เป็นคนคิดบวกยังไง แชร์ความคิดกันได้ที่กล่องคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ